สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่ชุจะมาอัปเดตผักที่เราเพาะไว้นะคะ เพาะไว้ตั้งแต่เมื่อหลายอาทิตย์ที่แล้วที่ตอนอากาศยัง หนาวหนาวอยู่ยังอากาศยังเย็นๆอยู่นะคะ ตอนนี้ก็ มาดูกันค่ะว่า มันโตกันไปถึงไหนแล้วนะคะเพื่อนๆ ไปกันเลยค่ะ Radish นะคะ Radish ก็โตแล้วนะคะ เป็นหัวแล้ว นี่เห็นหัวแล้วเนาะ เป็นหัวแล้วค่ะ เก็บกินได้แล้วนะคะ Radish นี้ต้นก็อร่อยนะคะ ต้นไปลวกกินก็จะคล้ายๆ คล้ายๆผักกาดกวางตุ้งนะคะ ลวกกินกับน้ำพริกอร่อยมากๆเลยค่ะ แล้วกระถางนี้ก็เป็น radish อีกชนิดหนึ่งเหมือนกัน แต่ กระถางนี้รู้สึกว่าจะอวบนะคะ อวบแต่ไม่มีหัว เพราะอะไรถึงไม่มีหัวก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ต้นนี้อวบมากเลยค่ะ ต้นอวบสวยงามมากๆเลยค่ะ ก็ สรุปว่าก็ได้ผลดี ระดับหนึ่งนะคะ ได้ผลดีระดับหนึ่ง ตัวนี้สวยมากๆเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็น purple sprouting นะคะ ก็จะคล้ายๆคะน้าค่ะ แต่ถ้าเราปลูกไว้ดูแลดีๆ ต้นจะสูงขึ้นมาถึงเหมือนเหมือนถึงเอวเราเลยนะคะ แล้วก็จะทนความหนาวได้ดีด้วยค่ะ ทนความร้อนทนความหนาวได้ดีด้วย พันธุ์นี้นะ แม่ชุก็จะปลูกไว้เยอะค่ะ แล้วจะเก็บกินเหมือนคะน้าไปก่อนนะคะ แล้วก็จะเลี้ยงไว้สัก ห้าหกต้นเพื่อไว้ ไว้เก็บกินหน้าหนาวนะคะ จะเลี้ยงให้ต้นโตๆแล้วก็จะให้ผลผลิตช่วงหน้าหนาวต้องตัดตัดออก เพราะต้นโตแล้วต้องตัดตัดแล้วก็ให้เหลือแบบ เป็นลำต้นนะคะเขาจะแตกแขนงออกตามแขนงแบบนี้แล้วก็ จะได้กินสปราวติ้งของเขานั่นเองละค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะ นี่ก็ประสบความสำเร็จนะคะ พริกหยวกค่ะ นี่พริกหยวกนะคะ เพาะตั้งแต่ สิบสองเดือนสามนะคะ โตได้แค่นี้เอง พริกจะต้องการความอบอุ่นมากสักหน่อยหนึ่ง แต่อยู่ในนี้ ในบ้านผักนี้รู้สึกว่าจะอุณหภูมิค่อนข้างดีนะคะ ช่วงนี้เดี๋ยวก็คงจะโตเร็วมากๆเลยละค่ะเพื่อนๆ นี่ก็ประสบความสำเร็จนะคะ งอกดีมากๆเลยค่ะ อันนี้เราเก็บ เมล็ดพันธุ์ไว้เองนะคะ เมื่อปีที่แล้วเราเราปลูกแล้วเราชอบในรสชาติของพริกหยวก อันนี้เม็ดใหญ่ๆสีสีเขียวๆนะคะ ตอนตอนที่ เม็ดจะอย่างนี้เลยค่ะ เป็นคืบเลยความยาวของเม็ดนะคะ ก็รสชาติเผ็ดกำลังพอดีค่ะ แม่ชุก็ติดใจมากๆก็เลยปลูกต่ออีกนะคะ ปลูกต่ออีก ก็ประสบความสำเร็จอยู่ตอนระดับหนึ่งนะคะ ช่วงนี้ก็คอยดูว่าจะออก ออกลูกออกผลให้เราดีแค่ไหนช่วงปลายปลาย ปลายปลายหน้าร้อนค่ะ เดี๋ยวแม่ชูจะค่อยมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ แตงกวาค่ะ แตงกวาแม่ชูจะใช้วิธีปลูกอย่างนี้นะคะ นี่ก็เพาะไว้ตั้งแต่วันที่เจ็ดเดือนสามนะคะ ตอนนี้ก็โตมาขนาดนี้แล้วนะคะ ประมาณหนึ่งคืบแล้วนะคะ สูงประมาณหนึ่งคืบ แล้ววันนี้แม่ชูจะมาตัดตรงนี้ออกเนี่ย เดี๋ยวจะมาตัดตรงนี้ออก แล้วก็ถมดินให้มาถึงข้อนี้เลยนะคะ ที่ปลูกไปลงไปครั้งแรกก็คือเอ่อ อยู่ที่พื้นเลยค่ะ อยู่ง่ายๆว่า ตอนที่เราเพาะกระถางเล็กแบบนี้ พอเอาออกจากกระถางเล็กก็คือวางไว้ที่ก้นกระถางใหญ่ อันนี้เลยกระถางตัวนี้จะใหญ่พอสมควรนะคะ แล้วก็จะฝังดินขึ้นมาเยอะเลยอย่างนี้เลยค่ะ เนี่ยฝังดิน อู้มาเจอเอ่อเม็ดผักชีลาวงอกเอง หนึ่งต้น <laughs> ผักชีลาว นี่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะ ดูต้นแข็งแรงดีค่ะ กำลังจะออกแบบมือนะคะ มือจะเลื้อยคอยจับ แข็งแรงดีมากเขียวชอุ่มเลยค่ะเพื่อนๆ นี้ประสบความสำเร็จนะคะ ในระดับนี้นะคะ สลัดค่ะ สลัดรวมนะคะ ก็จะมีหลายสีค่ะ สลัดรวมแม่ชุก็จะเพาะ หลายอาทิตย์แล้วนะคะ แต่มันเจอกับอุณหภูมิที่ค่อนข้างจะหนาวเย็นก็เลยโตช้าค่ะ อันนี้คือต้นที่ว่าต้นกล้าที่เรายังไว้ในกระถางเล็กๆอยู่นะคะ ยังไม่ได้เอาลงกระถางใหญ่นะคะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จดี ดีเลยแล้วค่ะ งอกแล้วตอนนี้อากาศอบอุ่นก็จะรีบโตเร็วมากเลยค่ะเพื่อนๆ ถัดมานะคะจะเป็น ต้นกล้าพริกต่างๆค่ะ พริกหลายสายพันธุ์เลยนะคะ ก็จะชอบปลูกพริกมากๆเลยค่ะ แต่กินเผ็ดไม่ค่อยเก่งนะคะ ชอบปลูกค่ะ ปลูกแล้วก็เอาแบ่งปันเพื่อนๆต้นกล้าบ้าง หรือว่าตอนที่มันออกลูกออกผลแล้วมันเรากินไม่ทันก็แบ่งค่ะ แบ่งตลอดแล้วก็ไม่ขายนะคะ ไม่เคยขาย มีเพื่อนเยอะก็ถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็จะคอยเรียกให้เขาเอามาแวะเอาไปกินค่ะ ก็จะชอบปลูกนะคะ เป็นงานอดิเรกของเรานะคะ ถ้าขายก็ขายไม่เป็นแล้วก็ไม่ชอบขายด้วยค่ะ เอาง่ายๆไม่ชอบขาย ก็จะมีอีกอีกสายพันธุ์หนึ่งก็ตรงนี้ อันนี้คือแยกแล้วนะคะ อันนี้เป็นต้นเม็ดพริกต้น เม็ดขาวๆสั้นๆ เผ็ดรสชาติดีเลยค่ะ นี่ก็แยกออกมาแล้ว แต่ตอนนี้อันนี้ยังไม่ได้แยกนะคะ ก็รออีกนิดนึง รอให้ลูกเปิดเทอมแล้วลูกไปโรงเรียน เราก็จะมาใช้เวลาอยู่กับงานอดิเรกของเราในสวนตรงนี้นะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นมะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศก็โตได้ดีมากๆ ตอนนี้อากาศอบอุ่นแล้วนะคะ ก็จะรีบแบบโตขึ้นแบบ เห็นทันตาเลยเชียวแหละค่ะเพื่อนๆ มะเขือเทศนี่ก็เป็นพืชที่ปลูกค่อนข้างง่ายนะคะ มะเขือเทศก็เราก็เก็บเม็ดพันธุ์ไว้เองเมื่อของปีที่แล้วนะคะ เราปลูกแบบ เราปลูกหลายสายพันธุ์ประมาณสี่สายพันธุ์นะคะ มะเขือเทศแดงเหลือง ลูกเล็กๆหวานๆอร่อยนะคะ สีแดงสีเหลืองแล้วก็จะมี เอ่อนี้อันนี้คือใส่กระถางใหญ่แล้ว อันนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศพันธุ์ ซานมาซาโน่นะคะ เป็นสำหรับ จะจะมีเนื้อค่อนข้างเยอะนะคะมะเขือเทศพันธุ์นี้แล้วก็จะเหมาะสำหรับการนำมาทำเป็นพวกซอสสปาเกตตี้อะไรอย่างนี้นะคะ จะเหมาะสมมากๆเพราะเนื้อจะแน่นค่ะ เนื้อแน่นจะมีน้ำน้อยแล้วเวลาเราไปทำกับข้าวนี้จะมีรสชาติดีด้วยค่ะอันนี้เราก็จะลงกระถางขนาด สี่ สี่ลิตร สามลิตรได้ไว้แล้วนะคะ แล้วก็พออากาศอบอุ่นดีพอเพียงแล้วเราก็จะย้ายไปปลูกข้างนอกนะคะ อันนี้ก็ งามเร็วนะคะ งามเร็ว อันนี้เพิ่งลงเอ่อเราเพิ่งจะลงกระถางขนาดนี้เมื่อ ไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองค่ะ ก็ ถือว่าสวยงามมากๆเลยค่ะ โตเร็วเห็นได้ชัดเลย เห็นชัดเจนนะคะว่าโตเร็วค่ะ พริกหยวกนะคะ วันนี้เพื่อนสาวให้มาค่ะ เขาก็เอามาแบ่งปันเรานะคะ เป็นเพื่อนกันอชอบปลูกเหมือนกันค่ะ เขาได้ เพาะเม็ดพริกพันธุ์นี้แล้วเขาก็เอามาแบ่งให้เรา เราชอบปลูกเขาก็มาแบ่งเรา เวลาเราเพาะพันธุ์อื่นเรามีเยอะเราก็แบ่งให้เขาก็แลกเปลี่ยนกันนะคะ อันนี้เขาให้มาสองต้นยังไม่เคยปลูกพันธุ์นี้นะคะ ก็เดี๋ยว จะมาคอยอัปเดตให้เพื่อนๆดูกันเรื่อยๆนะคะ อีกกระถางนี้นะคะก็ทดลองปลูก คะน้าค่ะคะน้าปลูกในกระถางก็ปลูกถี่นิดนึงนะคะ ปลูกถี่แต่จะเก็บกินต้นอ่อนๆมันนะคะ ก็ได้กินคนเดียวค่ะ เก็บเก็บไปทำขนมคะน้าผัดอะไรอย่างนี้ก็ได้ทีละจานอะไรก็โอเคแล้วเพราะว่ากินคนเดียวก็จะทยอยปลูกไปเรื่อยๆนะคะ ปลูกไปเรื่อยๆก็เก็บกินไปเรื่อยๆจะได้ไม่มีต้นแก่นะคะ แล้วถัดไปก็จะเป็นผักกาด ผักกาดเขียวนะคะ นี่ก็เก็บกินไปแล้วงวดหนึ่งนี่ก็เหลือแค่นี้ เดี๋ยวก็จะมีต้นกล้าเล็กที่เพาะไว้แล้วก็มีนะคะ พร้อมที่จะลงกระถางต่อเมื่อถอนอันนู้นไปกินแล้วนะคะ ก็จะหมุนเวียนปลูกไปอย่างนี้นะคะ จนกว่าจะหมดฤดูอะไรพวกพืชพวกนี้นะคะ จะเป็นแบบว่าอายุสั้นเก็บกินได้เร็วนะคะ ปลูกไม่กี่วันก็ได้กินแล้ว ยิ่งตอนอากาศอุ่นๆร้อนๆนี่คือแบบเร็วมากค่ะ นับวันได้เลย ก็เป็นผักที่เราชอบปลูกเพราะว่าอายุ เก็บเกี่ยวเร็วค่ะ สั้นๆมาดูตรงนี้นะคะ สลัดที่ แตกต่างจากตรง อันนี้ที่เป็น แตกต่างจากอันนี้ที่ยังอยู่กระถางเล็กๆนะคะ เราก็พอเราแยกลงกระถางใหญ่นะคะ นี่กระถางใหญ่ๆอย่างนี้ ก็จะปลูกสลัดรวมค่ะ ไว้หลายสายพันธุ์นะคะ สามพัน สามสายพันธุ์เลยค่ะ สามสายพันธุ์ในนี้ ก็โตเก็บกินได้แล้วนะคะ ตอนนี้เก็บกินได้แล้ว แต่ยังไม่มีเมนูก็เลยยังไม่ได้เก็บไปกินค่ะ โตเร็วดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ สวยงามนะคะ คือผักเอ่อเราปลูกปลอดสารพิษค่ะ เราไม่ใช้ยาเคมีนะคะ เราไม่ใช้ยาเคมี เราใช้ปุ๋ยคอก ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดใส่ไปนะคะ ไม่ไม่ใช้ปุ๋ยเคมีเลยค่ะ เพราะว่าเรากินเองนะคะ สวยค่ะ นี่ปลูกสวยด้วยแล้วก็กินได้ด้วย ผักชีนะคะ ผักชีก็ประสบความสำเร็จดีมากๆเลยค่ะ งอกดีแล้วปีนี้ลองมาแยกใส่แบบนี้ จะอยากได้รากผักชีนะคะ ก็เลยจะมาลองทำแบบนี้ อยากได้รากผักชีไว้ทำ เป็นสามเกลอนะคะ ก็เลยลอง ก็ถือว่าสวยงามอยู่นะคะ ผักชีนี้ปลูกเยอะนะคะ ตรงนี้ก็เป็นพริกอีกสายพันธุ์หนึ่งค่ะ พริกเพราะว่า ถ้าถ้ามันอากาศยังเย็นอยู่นะคะ ก็จะโตช้านิดนึง แต่พอเขาโตได้สักคืบหนึ่งแล้วนะคะ ต้นที่แข็งแรงแล้ว ลำต้นแข็งแรงแล้วจะแบบ ให้ผลผลิตแบบพึงพอใจมากเลยค่ะ เพราะว่า ตอนนี้ก็จะช้านิดนึง แต่พอเขาเขาได้แบบอากาศอบอุ่นที่อุณหภูมิที่ถูกใจเขานะคะ ก็จะรีบโตกระฉูดเร็วมากเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ก็ตอนนี้ก็อนุบาลไปก่อนนะคะ มะระจีนนะคะ มะระจีน สำหรับต้นนี้เราไม่ได้เพาะเองค่ะ ต้นนี้มะระจีนนี้เพื่อนเพาะแล้วก็เอามาฝากนะคะ สูงประมาณหนึ่งเมตรแล้วค่ะ สูงแล้วโตแล้วแล้วก็ดูแข็งแรงมากๆเลยค่ะ แตกยอดแล้วนะคะ แตกยอด แตกยอดข้างๆเลยค่ะ ก็ หวังว่าจะได้กินนะคะ หวังว่าจะได้กิน เราปลูกในกระถางใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ปีที่แล้วก็ประสบความสำเร็จมากเลยค่ะ ได้กินเยอะปลูกต้นเดียว แต่คราวนี้ได้มาสองต้น นะคะคราวอันนี้ต้นใหญ่เนี่ยเขาเอาปลูกแล้วเขายกมาให้ต้นใหญ่แบบนี้เลยค่ะ ให้มาสองต้นเลย ใจดีมากๆ เพื่อนสาวใจดีมากๆเลยค่ะ ทางนี้นะคะ ทางนี้ก็จะเป็น ฟักแม้วค่ะ อีกเช่นเคยเพื่อนค่ะสาวเขาเอามาฝากนะคะ เพื่อนสาวเอามาฝากเป็นฟักแม้วที่เขาเพาะเองของเขานะคะ แล้วเขาก็เพาะเผื่อเราน่ารักจังเลย เรามีเพื่อนที่แบบ <laughs> ค่อนข้างน่ารัก ทางนี้ก็จะเป็นพริกอีกค่ะ พริก พริกจะมีหลายหลายอันมากเลยค่ะ พริก ผักกาดเขียวปลีผักกาดเขียวปลีนะคะ ทดลองปลูกแบบนี้ว่าจะประสบความสำเร็จหรือเปล่า ก็ดูก็ดูกอสวยงามอยู่นะ ดูสวยอยู่ ดูท่าทางดีอยู่ ลองไปเรื่อยๆค่ะ เราเป็นคนชอบปลูกก็จะลองปลูกไปเรื่อยๆนะคะ ได้ไม่ได้ก็ แล้วก็เก็บข้อมูลค่ะ ปลูกแล้วก็เก็บข้อมูล แล้วก็ไว้ดูคราวหน้าว่าเราต้องทำยังไงถึงจะได้ดีไม่ดีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นถั่วรันเอ่อถั่ว ลันเตาใช่ไหมคะ ถั่วลันเตาเนาะ ถั่วลันเตาชนิดนี้จะมีรสชาติหวานกรอบอร่อยมากๆเลยนะคะ แม่ชุก็เพาะเพาะเยอะเลย อันนี้ก็ใช่ อันนี้เพาะทีหลัง อันนั้นเพาะครั้งแรกค่ะ เพาะครั้งแรกก็งอก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า ไอ้ที่ไม่งอกที่ไม่ได้เยอะก็คือว่า มีมีหนูริ่งมาแอบกินขุดเม็ดของเราไปกินก่อนที่มันจะได้งอกนะคะ แต่ก็เลยเอ่อมาเพาะเพิ่ม เพาะเพิ่มอีกก็งอกดีนะคะเนี่ยอัตราการงอกดีมากๆเลย เป็นถั่วลันเตาที่มีรสชาติหวานกรอบอร่อย เราก็เลยจะปลูกเยอะๆสักหน่อยปีนี้นะคะ ก็เตรียมตั้งอกตั้งใจมากเลยค่ะ ตั้งใจมาก สองกระถางนี้เป็นผักชีลาวนะคะ ผักชีลาวปลูกไว้ทำใส่แกงอ่อมนะคะ แกงลาวอะไรอย่างนี้ก็จะอร่อยมากๆ ลองใช้วิธีนี้ดูประสบความสำเร็จที่พอใจมากๆเลยค่ะ เราจะเพาะเม็ดในกระถางขนาดเล็กแบบนี้ก่อนนะคะ ขนาดเล็กแบบนี้ก่อน แล้วเราก็มาแยกใส่กระถางขนาด สี่ลิตรอย่างนี้นะคะ สาม สามลิตรครึ่ง สี่ลิตรอย่างนี้ แล้วก็ต้นจะแบบ ดูแข็งแรงดูต้นอวบน่ากิน แล้วก็อัตราการเจริญงอกงามนี้ดีมากๆเลยค่ะ ดีดีมากๆ คราวหน้าเราจะทำอย่างนี้ตลอดไปเลยค่ะ เพื่อนๆ เดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างว่า อ่า นี่นะคะ มาดูตัวอย่างกันนะคะ นี่ค่ะ ทำวิธีที่เมื่อกี้ที่แม่ชูบอกนะคะ ดูความเจริญเติบโตของต้นนะคะ แบบแข็งแรงมากๆเลยค่ะนี่ ต้นอวบอย่างนี้เลย อวบสวยงามเลยค่ะ ต้นอวบสวยงามมากๆ เนี่ย ตัดกินได้แล้วนะคะเนี่ย คือต้นดีมากๆเลยค่ะ แข็งแรง คือในนี้อากาศอุ่นนะคะ วันนี้ก็เลยแบบ อุ่นค่อนข้างร้อนเลยล่ะค่ะ เขาก็เลยเหมือนจะล้มๆอย่างนี้นะคะ อากาศอุ่น สวยงามมากเลยค่ะ ได้กินแล้วประสบความสำเร็จแล้ว รู้แล้วว่าต้องทำอย่างนี้ คราวหน้าเราก็จะทำวิธีนี้ตลอดไปเลยค่ะ เพราะว่าทำแล้วได้ผลนะคะ เราจะทำอย่างนี้ แล้วปีนี้ก็จะเก็บเม็ดพันธุ์ไว้เองด้วยค่ะ เพราะว่าไปซื้อเขาก็ค่อนข้างจะแพง แล้วก็ได้น้อยค่ะ ได้น้อยมากก็ ไม่ค่อยจะพอปลูกนะคะ สำหรับเราที่ชอบกินนะคะ ชอบกินผักชีลาวมากๆเลยค่ะ ผักชีไทยนะคะ ผักชีไทยก็ทำวิธีแยกเหมือนกันเลยค่ะ นี่ก็สวยงามสุดๆเลย ถูกใจมากๆเลยค่ะ คือเป็นอะไรที่ว่า ต้นโตต้น โตได้ดีมากๆเลยค่ะเนี่ยเป็นกอเป็นกอแบบนี้เลยเนี่ยเป็นกอแบบนี้เลย สวยงามอันนี้ก็ประสบความสำเร็จนะคะ เวลาเพื่อนมาเราก็จะแบ่งเพื่อนไปกินแบ่งเขา เพราะว่า ปลูกมันเก็บเม็ดพันธุ์ไว้เองนะคะงอกดีมากๆแล้วก็ อย่างที่บอกค่ะเม็ดพันธุ์เราก็ไม่ได้ขายถ้าใครชอบปลูกก็ ถ้าอยู่อังกฤษนะคะใครชอบปลูกนะคะ ส่ง คอมเมนต์มาที่อยู่มา ใต้ คลิปนะคะแล้วเดี๋ยวถ้าอยากได้เม็ดพันธุ์แล้วจะส่งไปให้นะคะเฉพาะในอังกฤษนะคะเรามีเม็ดพันธุ์ที่เรา เก็บไว้เองแล้วมันงอกดีมากๆเลยค่ะก็อยากจะแบ่งปันนะคะส่งให้ฟรีๆถ้าเกิดใครอยู่ในอังกฤษนะคะถ้าอยากปลูกนะคะถ้าดูคลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์แล้วก็ทิ้งที่อยู่ไว้ให้นะคะเดี๋ยวส่งไปให้ค่ะ อันนี้ภูมิใจมากเลยคือว่าเก็บแล้ว ลองแล้วได้ผลดีแล้วนะคะก็อยากจะแบ่งปันเพื่อนๆค่ะ คะน้ายอดนะคะเราเก็บไปกินจนจะหมดแล้วก็เหลือแค่นี้แล้วก็จะเอา จะเอารุ่นใหม่ลงนะคะ นี่ก็ได้เก็บไปกินหลายรอบแล้วนะคะ ปลูกทีๆแต่ก็ต้นอ่อนต้นกรอบอร่อยดีมากๆเลยค่ะเอาไปทำกับข้าวได้หลายเมนูนะคะ เราเราชอบกินต้นอ่อนๆมากกว่าคะน้านี้ถ้าต้นใหญ่แล้วจะไม่ค่อย ชอบกินเพราะรสชาติ มันจะเหนียวเนาะมันจะไม่กรอบเหมือนต้นเล็กๆต้นอ่อนๆนี่อร่อยสุดเราชอบแล้ว ข้างบนโต๊ะนะคะมีเยอะเลยค่ะข้างบนโต๊ะนะคะเมื่อกี้เป็นวางอยู่ข้างล่างอันนี้เป็นบนโต๊ะ ก็จะมีหลายรุ่นมากๆเลยค่ะหลายรุ่นจริงๆเลยหลายรุ่นที่เราปลูก วันนี้ให้เพื่อนมาเอาอันนี้ก็จะตัวอย่างที่เราปลูกแบ่งปัน ปลูกให้คุณลุงคนแก่ๆนะคะเขา เขาชอบทำสวนเราก็ชอบทำสวนอ่ะเราเรามีเม็ดเยอะเราก็เลยเพาะ ตอนนี้ก็ต้นสูงประมาณหนึ่งฟุตแล้วนี่พร้อมที่จะลงแล้วนะคะแข็งแรงดีด้วย นัดให้คุณลุงมามารับวันนี้นะคะเอาไปปลูก เราก็จะได้เพาะใช้เนื้อที่ตรงนี้เพาะอย่างอื่นต่อไปนะคะ ก็อย่างที่เห็นนี่ผักชีลาวก็อีกรุ่นต่อไปนะคะจะเพาะหลายรุ่นจริงๆเลยค่ะ ชอบนะคะชอบเพาะชอบปลูก แล้วก็ชอบแบ่งปันนี่ก็จะเป็น บวบฝรั่งนะคะบวบฝรั่งก็โตดีค่ะอาจจะเพาะให้คุณคุณคุณลุงคนแก่ไปนะคะนั่นนี้ก็ใช่ถากกระถางนี้กระถางนี้เนี่ยมีหลายกระถางนี้ถาดนี้นะคะก็จะเอาให้คุณลุงไปวันนี้ค่ะ ก็จะมีแตงกวาด้วยนะคะ แตงกวาอันนี้ก็เพาะเผื่อแกด้วยนะคะ เพาะเผื่อแกไปด้วย แต่แกคงไม่เอาผักพวกผักชีลาวอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้เป็นฟักทอง ฟักทองพันธุ์ที่อร่อยมากๆเลยนะคะ ฟักทองคราวค่ะ เราจะปีนี้ไม่ปลูกข้าวโพดนะคะ ก็จะเอาฟักทองลงแทนที่ข้าวโพดนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นมะเขือเทศเหลืองค่ะ มะเขือเทศเหลืองลูกเล็กหวานอร่อย ลูกดกเป็นพวงสวยงามมาก หวานอร่อยจริงๆพันธุ์นี้นะคะ ก็จะปลูกทุกปี ฝั่งนี้ก็จะเป็นแมงลักนะคะ แมงลักก็ดูแข็งแรงดีค่ะ แมงลักก็ดูเพิ่งจะเอาลงกระถางขนาดนี้นะคะ เก้าเซนติเมตรนะคะ ก็ลงไว้รอให้ต้นโตแล้วก็จะเอาลงกระถางขนาดแบบ สี่ลิตรนะคะ แบบนี้ก็กระถางนี้ก็จะปลูกแล้วก็เก็บใบกินในกระถางขนาดนี้ไปเลย แต่ช่วงนี้ยังเล็กอยู่ก็ไว้อย่างนี้ก่อน ดูผักชีเนี่ยค่ะ ผักชีถ้าเป็นปลูกกระถางใส่เล็กๆอย่างนี้ จะเอาไว้แบ่งเพื่อนนะคะ เดี๋ยวเวลาอยากให้เพื่อนคนไหนเราก็ยกกระถางไปเลยค่ะ ยกกระถางไปให้เขาเลยแบบนี้เลย นี่ยกกระถางแบบนี้เลย ก็แบ่งปันนะคะ ชอบแบ่งปันค่ะ สวยงามอย่างนี้ แล้วก็ยิ่งดีใจที่เราปลูกแล้วปลอดสาร ปลูกผักได้งามๆ แล้วก็เอาไปแบ่งเพื่อนกินก็ กินผักที่ปลอดสารด้วยกันค่ะ ก็ดีใจตรงนี้นะคะ ดีใจตรงที่ว่าได้กินผักปลอดสารด้วยกัน วันนี้ผักชีค่อนข้างจะเหี่ยวเพราะเหตุผลอะไรเนี่ย เหตุผลว่าเราปิด เราปิดบ้าน เราปิดบ้านผักเอาไว้นะคะ ประตูไม่ได้มาเปิดเมื่อเช้ามัวแต่ยุ่งเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นก็เลย ไม่ได้มาเปิดบ้านผัก เขาก็เลย มีความร้อนเกินนะคะ ก็เลยออกหน้าตาอย่างนี้ ออกหน้าตาแบบฟลอปฟลอปแบบนี้ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวก็ยืนเพราะว่าเราเปิดประตูแล้ว เรามาเปิดประตูแล้ว อันนี้ก็เป็น ต้นกล้าต้นใหม่นะคะ อันนี้ผักเป็นผักกวางตุ้งค่ะ ผักกวางตุ้ง เราก็เพาะ เพาะเสร็จแล้วก็รอเนื้อที่ค่ะ รอให้อากาศดีสักหน่อย แล้วก็จะเอาออกปลูกนะคะ ให้มันโตกว่านี้นิดนึง แล้วก็จะเอาออกไปปลูกข้างนอกจะได้ ได้กินนะคะ ผักกวางตุ้งก็ ลองหลายครั้งแล้วไม่เคยได้ แต่ปีนี้น่าจะได้นะคะ เพราะว่าดูต้นกล้าแข็งแรงดีมากๆเลยค่ะ นี่แหละค่ะ เป็นภาพรวมทั้งหมดใน ใน กรีนเฮาส์นะคะ ในบ้านผักของเราตอนนี้ที่เรามีนะคะ ข้างล่างนู้นก็จะเป็น หลายอย่างเหมือนกันแต่ยังไม่ได้ยังไม่ถึงเวลาแยกนะคะยังเป็นต้นกล้าเล็กๆอยู่ก็จะปลูกเยอะ ปลูกเยอะอย่างนี้ทุกปีค่ะมันไม่ใช่เป็นอย่างเดียวชนิดเดียวนะคะก็จะมีหลายชนิดก็เลยดูเหมือนจะเยอะ เหมือนจะ บ้านผักนี่เหมือนมันจะกลายเป็นบ้านที่เล็กไปเลยสำหรับเป็นช่วงฤดูสั้นๆของอังกฤษที่จะปลูกผักกินเองได้นะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกันนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะคะสวัสดีค่ะ